สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพวกเรา SEAYA
เซีย Channel โอเค
Channel
วันนี้เรามาเตรียมตัวจัดกระเป๋ากันนะครับ ก็เรามาดูกันว่าเราเตรียมอะไรไปกันบ้างนะครับ
สำหรับ สิบหก วันที่ฟินแลนด์อากาศแบบเลขตัวเดียวและติดลบค่ะ
ใช่ มาเริ่มกันที่กระเป๋าของยะก่อนแล้วกันนะว่ามีอะไรกันบ้างเนาะก็
อ่า
จริงๆกะว่าจะเอาเสื้อกันหนาวไปสักสามสี่ตัวนะ
คือถ้าอากาศติดลบแบบนี้ค่ะเขาแนะนำให้เป็นขนห่าน
อืม
แล้วก็เนื่องจากมันมีโอกาสที่จะมีหิมะมีฝนด้วยให้เอาเป็นแบบที่มันกันลมกันฝนได้ด้วย
ก็ของยะก็น่าจะมีอะไรไม่มากก็มีเสื้อนี้ตัวหนึ่งอันนี้
ตัวนี้ไม่ใช่ขนห่านใช่ไหมธรรมดา
เป็นเป็นธรรมดานั้นเอาไว้ใส่เที่ยวในเมืองอะไรเงี้ย Uniqlo
อ่า อืมนี่น่าจะขนเป็ดปะ
เออขนเป็ดหรือขนห่านเนี่ยก็มันก็น่าจะน่าจะได้อยู่น่าจะอุ่นอยู่
เออ Uniqlo อืมซึ่งเราอ่ะก็ซื้ออันนี้
อันนี้ซองสุญญากาศเนาะ
ใช่เพื่อที่แบบไอ้พวกพองๆอย่างเงี้ยจะได้ฟีบลงไป
อ่า
อืม
แล้วก็จะมีอันนี้อีกตัวหนึ่งเสื้อ
เพิ่งซื้อ
เออเพิ่งซื้อเพิ่งซื้อเหมือนกัน
ใหม่ๆสดๆร้อน
อันนี้ลดราคาก็เลยสอยมานะครับ คาดว่าน่าจะอุ่นใช้ได้ The North Face
ๆนะนะ
<laughs> The North Face
The North Face North Face นะข้างในอันนี้ของที่พี่ยาซื้อมาข้างในมันเป็นสองชั้น
อืม
ข้างในเป็นขนห่านแล้วก็ข้างนอกอ่ะเป็นแบบกันลมกันฝน
กันน้ำ
อืมคิดว่าน่าจะ work อยู่
อืม
ก็คือสรุปเธอเอาไปสามตัวนี้
คิดว่าน่าจะต้องสามตัวแล้วล่ะ ตอนแรกกะว่าจะสี่แต่ว่าดูกระเป๋ามันเต็มแล้ว แล้วก็มีเสื้อตัวนี้ซีซื้อให้อีกตัวเดี๋ยวเราไปดูกันที่ที่นู่นแล้วกันอ่ะ
ที่นู่นเพราะว่าฟินแลนด์เป็นประเทศแบบว่าซันต้าอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อแนวๆนี้
ใช่ อันนี้น่าจะต้องเก็บออกครับ อันนี้เยอะเกิน แล้วก็มีอะไรอ่ะ พวกผ้าพันผ้าพันคอเนาะ อันนี้ก็ผ้าพันคอแล้วก็หมวก หมวกกันหนาว แล้วก็มีอะไร
อืม ถุงมือ
ถุงมือ ถุงมือสำคัญนะ
ใช่สำคัญ
ถุงมือ ถุงมือถุงถุงเท้าต้องหนาๆเลย
เออถุงเท้าของพี่อะอันนี้คือซื้อตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบนะ
ซื้อที่ไม่ได้ไปอ่ะ
เออแต่อันนี้เพิ่งซื้อใหม่เป็นถุงเท้าแบบหนาวได้เป็นพิเศษ
อ่า แล้วก็มีพวก Heattech เนาะ Heattech อันนี้สำคัญเหมือนกัน
Ultra Heattech ป่ะเรื่องนี้ป่ะ
เออไม่รู้เรียกเรียกอะไร
อันข้างล่างอะที่เอาไว้ใส่ข้างในอะค่ะและอันนี้ก็เป็นแบบตัวใส่ข้างนอกอีกทีอีกชั้นหนึ่งมีแค่นี้เหรอเธอ
อืม แล้วก็มีอะไร รองเท้า
รองเท้ากินที่มาก
รองเท้าอันนี้ก็ซื้อซื้อตั้งแต่คราวที่แล้วเนาะ
ใช่
<laughs> ที่ไม่ได้ไป มีแค่เนี้ย
อัน
หมดละ
อืม
ซึ่งกระเป๋ายะน่าจะประมาณนี้หมดแค่นี้แหละ แล้วก็อุปกรณ์กล้องแค่นั้นน่ะ
แล้วก็
มีปลั๊กนะ
อืม
อ๋อ นี่ไง มีมีนี่อีก
จุก
พวกพวกปลั๊กเนาะ
อืม
เอาไปใช้งานพวกอะไร แมสพวก
อืมนะ
ยา
ใช่ยาเผื่อๆแอลกอฮอล์พลาสเตอร์
แล้วก็มีแอลกอฮอล์ มียาแอนตาซินแก้ปวดท้องที่นู่นนะ
เผื่อปวดท้องแล้วก็อันนี้ตัวสูบสุญญากาศไปสูบที่นู่น
ใช่ มีพกกล้องเนาะแค่นี้น่าจะเต็มแล้วล่ะพอละ
อืมใช่เต็มแล้ว อันนี้พวกยาเราก็แบ่งๆกันนะเนาะ
ใช่ก็เขาให้น้ำหนักมาที่ยี่สิบสามกิโล
ของพี่ยาถือว่าน้อยเลยนะกางเกงยังไม่มีเลยจริงๆต้องมีกางเกงอีกยังไม่ได้มาใส่
ก็ หวังว่า อืมอาจจะไม่หมดก็เดี๋ยวมาเติมอีกแล้วกันเนาะก็ยันยันเข้าไป
อืม ใช่แล้วก็ซื้อนี่ที่คลุมมาด้วย
อืม
ไหนเธอเอามาอวดสิ
ที่คุมกระเป๋าเนาะหนึ่ง
คือเราอะมองว่าไปทำที่สนามบินนะรอบนึงก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทเนาะแล้วขากลับจากฟินแลนด์คงแพงมากอะซื้ออันนี้อันเดียวสองร้อยใช้ทีเดียวคุ้มละของพี่อะเป็นลูฟี่
ใช่ โอเคหมดละกระเป๋าของย่าหมดละเดี๋ยวไปดูกระเป๋าซีกัน
มวยก็บอกสิ <laughs> ยังไม่เรียบร้อยเลย
มันจะมีนี่อีกแว่นกันแดดนะอย่าลืมอย่าลืมแว่นกันแดดด้วยเวลา
อืม
เดินกลางหิมะแล้วก็แดดจ้าๆครับแดดแรงๆอ่ะมันมันจะแสบตามากก็แนะนำเอาแว่นแว่นกันแดดไปด้วย
มาต่อที่กระเป๋าของซีกันนะคะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เย้
เย่
ครับมาดูกัน
คือตอนนี้นะดู
<laughs> ดูของซี
เห็นสภาพนะคะ นี่คือเอาของออกไปเยอะมากแล้วนะ
ของซีจะเป็นกระเป๋าผ้าเนาะ
เดี๋ยวนะ ใช่กระเป๋าผ้าอันนี้
จะได้บรรทุก
Samsonite
<laughs> บรรทุกเยอะๆ
บรรทุก อันนี้เป็นแบบเป็นโค้ทแบบวูอะโค้ทแบบสวยๆ อันนี้คิดว่าจะไปใส่ในเมือง คงใส่ได้แต่ในเมือง แต่ถ้าแบบขึ้นไปเป็นติดลบอาจจะไม่ไหวอันนี้
อืม
นี่ตัวที่หนึ่ง
อันนี้ อะไรเอ่ยสีนี้
แล้วก็อันนี้ เป็นเหมือนกับอันนี้ที่เคยเอาไปทริปสวิตนั่นแหละ เป็น Uniqlo นี่ก็ขนขนเป็ด
อืม
แต่ว่าเนื่องจากเราอะเล็งเห็นว่ามันไม่น่าเพียงพอ ตอนนั้นอันนี้มันไม่ได้กันน้ำอะถ้าหิมะตกฝนตกอาจจะไม่ไหว ก็เลยไปสอยเพิ่มมาเหมือนกัน ก็ลดราคาเหมือนกันแต่ไม่เท่าพี่ยานะคะ ตัวนี้ The North Face ค่ะทุกคน อันนี้ก็ คล้ายๆของพี่ยะ แต่ว่าของซีข้างนอกจะเป็นเทคโนโลยีชื่อ Gore-Tex อะเขาบอกว่ามันจะยิ่งแบบกันน้ำกันลมได้ดี แล้วก็ข้างในก็เป็นขนห่านเหมือนกัน
ใช้ในอุณหภูมิติดลบได้เยอะอยู่
ใช่ ก็คิดว่าหลักๆคงใช่
ลบห้าลบสิบนะ
หลักๆคงใส่ตัวนี้ แล้วก็ลงเครื่องก็คงใส่ตัวนี้เลย ก็เลยแผนว่าจะเอาเนี่ยข้างหน้าของกระเป๋าซีมันมีอันเนี้ย เออตรงเนี้ย ยัดลองยัดและยัดได้ค่ะเอาเนี้ยใส่เข้าไป พอไปถึงปุ๊บ ลงเครื่องปุ๊บหนาวก็หยิบออกมาได้เลย ไม่ต้องมานั่งเปิด ดูดูตอนนี้ทุกคนมันยังมันยังเหลืออีกเยอะมากแต่มันเต็มแล้วอะเดี๋ยวคงต้องเอาออกอีก ก็คือคิดว่าไปอาจจะแบบไปทำผมสวยๆเอาอันนี้ไปด้วย
มีหมวก หมวกหลายใบด้วยนะ มีนี่ด้วยอ่ะ
อันนี้คือยังไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหมเพราะว่า มันหนาวมากหรือเปล่าไม่รู้แต่เอาไปเผื่อก่อน
เผื่อไปเดินในเมืองนะ
เออเผื่อว่าแล้วเผื่อแดดเดือดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะทีนี้ไอ้พวกนี้ก็เสื้อจุกจิกอ่ะ
มีแว่น
ใช่
แว่นกันแดดนะอย่าลืม
ไอ้พวกนี้ก็คือตั้งใจจะเอาไปใส่อยู่ในบ้านอะตอนกลางคืนนอนอะไรเงี้ยตรงเนี้ยเนื่องจากซีเล็งเห็นว่ากระเป๋ามันเป็นแบบกระเป๋าผ้าใช่ปะมันจะซ้อนซ้อนซ้อนกันอะเราก็คิดว่าแบบการที่จะหยิบของข้างล่างอะมันยากมาก ก็เลยไปซื้อไอ้ถุงถุงอย่างนี้มา เป็นแบบซื้อใน Shopee อ่ะสองร้อยกว่าบาท เป็น search ว่าถุงจัดระเบียบกระเป๋าอะค่ะ ก็เนี่ยอย่างสมมตินะอ่ะรื้อออกมาเลย ตอนนี้ข้างล่างอันล่างสุดที่ plan ไว้ก็คืออันนี้ มันจะเป็นเปิดให้ดูได้ อันนี้จะเป็นพวก Heattech แบบพี่ยะ กับพวกเสื้อไหมพรมนะอันอันนี้จะเป็นเลกกิ้งเลกกิ้งที่ติดลบได้ แล้วก็อันนี้คือเสื้อไหมพรมอะเนาะไอเรียกว่าอะไรอะเสื้อไหมพรม แล้วก็พวก Heattech ของ Uniqlo แบบพี่ยะ อันนี้คือซีมีเยอะมากจากหลายๆทริปมาก็ประมาณ สี่ห้าตัว ก็จะเอาไปเพราะว่าขี้เกียจซัก แล้วก็มี Ultra Heattech อยู่ตรงนี้อีกอีกตัวหนึ่ง ทีนี้อันเนี้ยมันก็สามารถแบบ เนี่ยจัดกระเป๋าอย่างนี้ง่ายดี
มันก็แยกแยกเป็นถุงได้เนาะ
ไม่รู้ว่าจะทำให้แบบ กระเป๋าใหญ่ขึ้นหรือเปล่าอ่ะ แล้วอันเนี้ยก็จะเป็นพวกเอออันนี้ภูมิใจนำเสนอ
แต่มันก็ดีนะมันจะได้รู้ว่าเราต้องการอะไรอยู่ไหนก็ดึงออกมาได้เลย
อะไรอยู่ไหน ใช่เวลาหาใช่คือปัญหาคือพอเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ย ถ้ามันอยู่ข้างล่างแบบซอกซอน ไปถึงไม่ได้ใช้กลับมาเอ้าอันนี้ลืมไปเลยว่ามีก็เลยคิดว่าทำอย่างนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นกระเป๋าที่ plan ไว้สำหรับพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือเรื่องความหนาวกันเป็นหมวกที่เขาบอกว่าแบบติดลบได้ เพราะว่าจะกันหัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หนาว <laughs> แล้วก็หมวก
หมวกผ้าพันคอ
อันนี้ก็ The North Face อีก หมวกนี้อันที่เคยใช้แล้ว
นะ หมวกผ้าพันคอถุงมือ
ถุงมือนี่ก็ The North Face เช่นกัน อันนี้จะเป็นอันที่สามารถแบบจิ้มโทรศัพท์ได้ด้วย อันเนี้ย ใส่พวกของใช้ส่วนตัวได้ด้วยนะ ที่ไม่อยากให้เห็นข้างใน
แล้วมีอะไรกางเกงกี่ตัวเนี่ย
กางเกงก็คือที่ plan ไว้
โอ้
เฮ้ยสาม
ทำไมไปหลายหลายตัว
สามตัวเอง
ของเขากะไปตัวเดียว
มันเป็นผู้หญิงอะน้องมันต้องมีหลายสีปะอ่ามีกระมังตรงนี้อีกนะที่ยังไม่ใส่ออกไป แล้วก็อันนี้ก็คือเสื้อคู่กับพี่ยะตะกี้ แล้วก็อันนี้เสื้อหนาวธรรมดาอีก
แล้วก็มีรองเท้า
คือจะบอกเลยว่าที่มันกินที่มากๆก็คือรองเท้านี่แหละ รองเท้าบูท
แล้วก็มีนี่อีกนี่
เหมือนพี่ยะ
รองเท้าอันนี้รองเท้าอะไร
อันนั้นรองเท้าใหม่
อันนี้ก็รองเท้าเดินฮะ
ทุกคนเพิ่งไปสอยมา ก็กะว่าจะใส่ในเมือง จะฉีดไอ้ที่แบบเรียกว่าอะไรนะ ฉีดสเปรย์กันน้ำอ่ะ
กันน้ำ
เออไปแล้วก็เอาไว้เดินในเมือง อันนี้ แต่ว่าในจุดที่เป็นหิมะแบบ สุดปังหนาวอลังการก็คือจะใส่คู่นี้ อันนี้ก็ซื้อพร้อมกับพี่ยาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบแบบ
อืมสองปีมาละ
อืม ได้ใช้แล้ว ต้องได้ใช้ละรอบนี้
อ๋ออีกอย่างหนึ่งอย่าลืมเป้ เป้นี่ก็สำคัญเหมือนกันเออ
เอาขึ้นเครื่อง แล้วก็นะคะ พี่ยาถุงเท้าตะกี้มีกี่ข้อ
ดูของซี มีเป็นตั้งๆเลยขอยืมได้
ประมาณนี้ แล้วก็มันจะมีจุกจิกอีกที่ยังไม่ได้รีด ที่คิดว่าจะเอาไปนะ
เครื่องสำอางด้วยใช่ไหม
อันเนี้ยยังไม่รวมสบู่เครื่องสำอาง
ยาอยู่ในถุงนี่ของซีเขาจะจัดเรียบร้อยนะของยะก็ตามยถากรรม
เออ ใช่ โยนโยน เพราะจะตัวผืนเล็กไปเพราะที่ไม่พอแล้ว ตอนแรกจะเอาผืนใหญ่
คือเท่าที่ดูตอนนี้ก็คือมันก็เต็มแล้วนะมันไม่สามารถยัดอะไรใส่เข้าไปได้ได้ละ
แย่ ก็เดี๋ยวจะใช้สุญญากาศด้วยทุกคนก็คืออย่างนี้ของซีเนี่ยนะ แบบอย่าเอาของไปเยอะมากอะเอาพวกเสื้อหนาวอะไรเงี้ยออกมาซักเป็นสิบยี่สิบตัวเลยทุกคน แต่ว่าพอมาจัดแล้วคือแบบซักเสร็จก็เอาเข้าตู้ต่อคือไม่ได้เอาไป
ก็เนี่ยครับตรงนี้อีกกระมังนึง
มาดูกันนะว่าจะรอดหรือเอาอะไรออกไหมแล้วให้ไม่เกินนี้
ยี่สิบสามกิโลเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้ำหนักของกระเป๋าเราจะได้หรือเปล่าเนาะ
คือ <laughs> ต้องหาวิธีการจัดให้รอดนะทุกคน คิดว่าไอ้ตัวถุงสุญญากาศน่าจะพอช่วยเหลือได้บ้างเล็กน้อย แต่ก็อย่าเอาไปเยอะมากกันเนาะ
ก็หวังว่าในการเดินทางครั้งนี้เราจะแพ็คกระเป๋าได้สำเร็จนะของทุกอย่างที่เราอยากเอาไปก็ได้เอาไปจริงๆ
เออแล้วอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่อย่าลืมคือ เนื่องจากว่ายุคนี้เป็นยุคโควิดใช่ปะตอนเรากลับมามันจะต้องมาอันนี้ที่ลงทะเบียนไว้จะเป็น Test and Go
อืม
ก็จะต้องมาอยู่โรงแรมที่ไทยคืนหนึ่งระหว่างตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็จะต้องเตรียมชุดที่อยู่ที่ไทยด้วย
อืมใช่
เพราะไม่งั้นเราจะมีแต่ชุดหนาวๆเออคืนหนึ่งใช่ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวรอดูกันอันนี้ก็คือเป็น step ที่ใกล้จะได้ไปเที่ยวแล้วเนาะ
ใช่
เออยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังอีกทีว่าเป็นยังไงที่นู่น
โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามพวกเรานะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ไปเที่ยวอย่างปลอดภัยด้วยนะทุกคน
ใช่โอเคแล้วเจอกันนะทุกคน ซียาแล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน <laughs> ไม่ตรงกันตลอดเลย